โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม Hide.io นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีน้องๆแนะนำเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วผมเห็นว่ามันน่าสนใจดี แนวแนวเกมก็จะเป็นแนวซ่อนหาใช่ไหม แบบฝ่ายหาก็จะไล่ฝ่ายซ่อนก็จะเป็นสิ่งของต่างๆนะครับ แล้วแบบโอเคอะชอบเกมมันดูน่ารักดี โอเค เรามารอเล่นกัน มาแล้วมาแล้ว ฟึบเราได้เป็นอะไรเนี่ย ได้เป็นกระดาษ ได้เป็นกระดาษวาดรูปนะครับ ชิบหายแล้วเวลาสามสามสิบห้าวิสามสิบห้าวิ อยู่ไหนดี โอ้ยติดติดติด ติด กระโดดไม่ได้ โอ้ย มันควรจะอยู่ไหนดีเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ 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 คิดอะไรไม่ออก ตรงนี้แล้วกัน แล้วกดอะไรอะกดล็อก กดล็อก โอเค <laughs> เนียนไหมเนี่ย น่าจะเนียนอยู่นะ <laughs> อย่าเข้ามาห้องนี้นะ <laughs> นี่ยังโดดไม่เข้าอีกเหรอ เดี๋ยวมันมาแล้วนะเฮ้ย เอาไม่เห็นอีก อะไรเนี่ย โอเคครับ มีคนเข้ามาห้องเราแล้ว เอาติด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  <laughs> ดูท่าจะบังคับยากอยู่ในเกมนี้ เดินติดกันเต็มเลย ลุ้นลุ้นอย่าครับอย่าอย่าอย่ามาทางผมนะ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย อย่า กระดาษวาดรูปมันตั้งอยู่ตรงเนี้ยของมันอยู่แล้ว อย่า ไม่เนียนเหรอ ผมว่ามันเนียนแล้วนะ <laughs> ทำไมวะ นี่เนียนจัดเลยนะ นั่นแหละตบมัน ตบมัน ยังไงแล้วก็ผ่านไปนะครับอุตส่าห์เชียร์ ฟึบ เออ <laughs> รู้สึกว่าคนที่เล่นเป็นคนหาเนี่ยจะตบได้ประมาณห้าครั้งใช่ไหมเท่าที่ผมดูมา นั่นแหละประมาณห้าครั้งแหละ เออตบตบเข้าไปตบเข้าไปนั่นแหละตบอีกตบอีกตบตบเอามันเกินห้าแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่ตาย มันมันตบได้กี่ครั้งกันแน่เนี่ยนี่มันตบเรื่อยเลยนะดูดิ นี่มันตบเรื่อยเลย โอ้ โอ้เจือ เรียบร้อยนะเพื่อนเราไปแล้ว กระถังไปแล้วลุงตู่สู้ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงตู่ยังไงลุงตู่ลุงตู่อย่าตายอย่าตายนะ ลุงจุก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 แล้วจุกนั่นแหละจุกจุกจุกเพื่อนจุกเย้ ทีมซ่อนแอบชนะนะครับ สุดยอดเลยลุงตู่ โอเค ทีนี้เรามาอยู่ในด่าน รู้สึกจะเป็น รู้สึกจะเป็นด่านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราเป็นทีมหานะครับ มา เราจะมาไล่ตบทุกคนเลย บอกเลยผมเนี่ย หาของเก่ง ชวิง อ๋อ นี่คือมุมมองของทีมหานะครับ ซึ่ง โอ้ แล้วกดตบกดอะไรอ่ะ <laughs> อืม ผมควรจะตบอะไรดีเนี่ย ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ยังไง กอง กีตาร์ อืม ยาก เฮ้ย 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 กล่องอะไรมาอยู่ตรงนี้ เอากระโดด <laughs> กดตบกดอะไรเนี่ย เอานี่นั่ง ตบ เออ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมันตบได้ห้าครั้ง แต่ทำไมไอคนเมื่อกี้มันตบเรื่อยเลย ไม่เห็นตายเลย เออ อยู่ไหนกัน อยู่ไหน โผล่หัวออกมาหน่อย เอ้ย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 เห็นอะไรไหม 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 หามุมองศาดีแล้ว อืม เรียบร้อย เฮ้ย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 บังคับยากจัง มันจุกแล้ว จุก จุก เอาหาย นี่ โอ้ นี่ โอ้ ตบไม่โดน ว้าย ไปไหนแล้ว ชิบหายแล้ว อยู่นิ่ง หยุดอ้อย เพื่อนตบหน่อยอ้ายตบจะตายแล้ว เอ้ย ตบ เออ ชีวิต เราไปเชียร์ เออ นั่นแหละ เพื่อนขอบใจมาก ตบแทบตาย ตบไม่โดน เล่นเป็นไหมเนี่ย โอเค พอเราตายเราก็จะได้มองเห็นมุมมองของคนที่แอบอยู่นะครับ มันมาแอบกันตรงนี้แหละ ตรงที่เราออกมา เพื่อนมันอยู่นี่ เร็วๆ มันอยู่นี่ สองตัวเลย ฮัลโหล นั่นแหละ เดินตรงมา เดินตรงมา เข้าไป เข้าไป เข้าไปในห้อง มันโดดอยู่ ดูมัน ดูมันทำ <laughs> มันอยู่ตรงเนี้ย ดูสิ แล้ว ตบ ตบ <laughs> กระโดดอยู่ตรงนู้น โอเค เราแพ้นะครับ บอกเลยว่าทีมหาเล่นยากมาก เล่นตบรัวๆเลยตายเลยเนอะ โอเค เรามาเจอในด่านท่อระบายน้ำใช่ไหม ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านท่อระบายน้ำนะครับ โอเคได้เป็นไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ย มันมันคืออะไรไม่รู้ผมไปหาที่ซ่อนก่อน เออไปเร็วไปเร็วเร็ว เอออย่าติดติดติด นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้เลย ต้องเนียนๆนะครับอยู่ข้างตู้ จัดมุมจัดมุม จัดมุมจัดมุม ล็อก โอเคเรียบร้อยครับมัน เนียนอยู่มั้ง เนาะ เนียนอยู่เนาะเก้าอี้อยู่ตรงนี้ มาแล้วครับมาแล้ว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  ไอคนนี้ชอบความท้าทาย เอ้ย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 แอะ เรียบร้อยนะครับ ห้องเรายังไม่มีคนมาเลยเนี่ยไม่ทันพูดเลยอย่านะนะอย่านะ เออนั่นแหละ ไปไปเล่นกันตรงอื่นก่อนอย่าเพิ่งมายุ่งกับผม แอะ ลาก่อนเพื่อน อย่า อย่านะ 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 แอะเอ้ยเกือบไปแล้ว เป็นไง ที่ซ่อนผมโคตรเนียน <laughs> สามสหายเก้าอี้นะครับอยู่ในห้องนี้ เอาเพื่อนหายหลุดเหรอ <laughs> คนนี้ได้เป็นอะไรอะโคมไฟนะครับ <laughs> โคตรเนียน ข้างๆโคมไฟก็มีอะไรอะ ขวดน้ำ <laughs> แล้วตัวเราเป็นไงเนี่ย อืม ผมตายแล้วเหรอ ตายไม่รู้ตัวมัวแต่ดูของคนอื่นโอ้โห เรียบร้อยนะครับ เก้าอี้สามสหายหายไปเรียบร้อยเลย ตอนนี้ต้องเราต้องเชียร์เพื่อนนะครับห้องนี้เนียนมาก เอ๊ะ ไม่ <laughs> น่าพูดเลย นี่ไม่เป็นไรยังมีโคมไฟอยู่ โอ้เหลือโคมไฟอันเดียวสู้ๆเพื่อน อีกนิดเดียวแล้วมันมาอะไรกันตรงนี้เนี่ยเออ เสียใจ เสียใจ ชนะตาเดียวเอง โอเค เรามาอยู่ในด่านห้องเรียนนะครับเฮ้ยด่านนี้ ทำไมมันโล่งโจ้งแบบนี้เราจะซ่อนเนียนไหมเนี่ย อ่าได้เป็นเครื่องแม็กนะครับใช่ไหม โอ้ยติดติด เครื่องแม็กก็ต้องอยู่ห้องคอมแต่ว่าห้องคอมนี่มีจอครบแล้วอะ ยาติด มันเครื่องคอมก็ต้องไปอยู่ห้องอื่น นี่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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ แล้วก็ล็อกไปเลย โอเคเนี่ยเนียนเนียนแบบของจริงเลย ใช้ได้ มากันแล้วนะครับ ผู้ต้องหาผู้ต้องหาอะไรนะคนหา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ๊ะอย่า คอมมันตั้งจุ่มอ้าย ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโอ้โห อ่ะ เออ ทำไมผมรู้สึกว่าเล่นเกมนี้แล้วมันไม่รุ่งไงไม่รู้แป๊บแป๊บตายนะครับแบบอะไรเนี่ยมาเล่นหรือมาโชว์นูบไม่เป็นไรคนเรามีครั้งแรกเสมอ ครั้งที่สองครั้งที่สามก็เหมือนเดิม เฮ้ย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 จุ๊กเพื่อนจะ มาแอบอะไรตรงนี้เนี่ยโคตรเนียน สุดยอดไปเลยเพื่อน โอ้โห เพิ่งชมไปเมื่อกี้ เอาว่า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  แอะ เอาว่าเอาว่ายังมีสิทธิ์ลุ้น เออตบเข้าไป อืม ทำไมเขาตบได้หลายทีจังอะผมสงสัยมากเลย ไม่เป็นไรเรายังมีคนสุดยอดเนียนอยู่ เนี่ยเอ้ยผมรู้แล้วครั้งหน้าผมมาแอบในที่ที่มันออกมากันดีกว่าผมว่าโคตรได้ ไปเพื่อน ไปแล้วโอ้โห เฮ้ชนะนะครับสุดยอดไปเลยเพื่อนๆเรา ไม่ใช่เรานะเพื่อนๆสุดยอด โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เป็นไงมั่งชอบกันหรือเปล่าชอบในความอ่อนของผมหรือเปล่า <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย